รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ คือผมสัมภาษณ์หมอดูมาเยอะเอาพูดตรงๆแม่นบ้างไม่แม่นบ้างหมอวังเนี่ย ผมไม่อยากใช้คำว่าแม่นแต่ใช้คำว่าอึ้งดีกว่า
คือคุณดังหรือเปล่าไม่รู้ ยิ่งถ้าบอกว่ามีคนอยากดูค่ะชื่อนามสกุลมาหรูๆไฮโซในสังคมก็รอคิวเท่ากับคนปกติทั่วไปเช่นกัน แต่สมมติอยู่ๆอาจจะเป็นคนธรรมดาแต่ปรากฏลากวู้ดดี้มาอย่างเงี้ย ต้องกราบเท้าเปล่า
ผมขอตรงๆ
โอเค คนคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับฟุตบอล เด็กคนนี้มีความเกี่ยวข้องกับนักกีฬา เด็กคนนี้เป็นคาทอลิก เป็นคริสต์ แต่นาทีนี้คนนี้ไม่สนใจเรื่องความรักแต่เน้นในเรื่องของการสร้างงานและเงิน
อยู่กับผมก็ดีสิ
ยับใช่
ถ้าแม่ดูอยู่ตอนนี้ ไม่ว่าแม่จะอยู่ที่ไหนก็ตามจะบอกแม่ว่า
อยากถ้าเจอหน้าเขาจริงๆนะหนูอยากบอกเลย ทำไมถึงทิ้ง ทำไมต้องเอาทุกสิ่งทุกอย่างไป เพราะว่าพ่อลำบากมา
เมย์ พี่ยังยืนยัน ว่าเมย์จะได้เจอ
เดอะวัง
เดอะวัง
โคตรแม่น
เฮ้ยนี่ฉายาใหม่เลยเหรอ
ชอบฉายานี้ไหมล่ะ
โอเคได้
Chevrolet Captiva สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย คืนนี้ผมขอเข้าเรื่องเลยครับ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่คนทั้งประเทศกำลังพูดถึงในช่วงหลายวันที่ผ่านมา หลังจากที่เธอออกรายการตื่นมาคุยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เธอชื่อหมอวังครับ เป็นผู้หญิงร่างใหญ่หน้าตาคล้ายโกติ และมีลีลาในการดูหมอที่ไม่เหมือนใคร
จะมีแฟนไหมปีเนี้ย
แม่ลุ้นเหมือนใช่
เนี่ยโอ้โห
มี
ป๊อกเด้ง
เขาจะมีคนเข้ามา แต่แจ็คก็ต้องดูแลเขานะไม่ใช่เขาดูแลแจ็ค
ดูจะรู้เลยอะ ผู้ชายจะเลิกกับแฟนแล้วมาคบกุ๊บกิ๊บไหมคะ
อ่ะ คุณถามล่อแหลมมากนะคะธัญญาคะคุณถามล่อแหลมมาก
เอาเลยฮะถามแล้วครับ
ตาย ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าในกฎเกมกีฬาแล้วเนี่ย ถือว่าผิดค่ะ
มาครับผมตายตายตาย
ถ้าเขาเลิกกับแฟนมาถือว่าเขาทำผิด
เอาตรงๆนะครับ ผมสัมภาษณ์หมอดูมาเยอะมากจนบางทีก็เลี่ยน แต่คนนี้เป็นคนพิเศษครับ เพราะกุ๊บกิ๊บพิธีกรใหม่ของตื่นมาคุยบอกผมบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยดูหมอดูคนไหนที่โอ้โห ต้องใช้คำนี้เลยครับ โคตรแม่นขนาดนี้ ตอนนี้เราก็เลยเรียกเธอว่าเดอะวังโคตรแม่น สูตรตัวนี้ดูแพงอะอ๋อเป็นสูตรของเรา ไม่ใช่ของคอสตู ช่างหน้าอยู่นะ ช่างชื่อดังประจำเมืองไทยอยู่ไหน
สักคิ้วอยู่
ทักคิว เอาวันนี้ฟินมาด้วยปกติลูกค้าจะเยอะมากเลย หมอพร้อมยังหมอ
หมอเดี๋ยวหนูไปเช็คให้ว่าพร้อมยัง
เขาแม่นมากนะ ดูใน ตอนรายการเช้าอะ
ใช่
กุ๊บกิ๊บมาออก กินอยู่ป่ะตอนนั้น
อยู่ครับ
แล้วมาเปิดมาปุ๊บ ตกใจเลยแต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาทำการบ้านในการดู IG หรือ Facebook
นั่นน่ะสิ
คือมันแม่นเกินนะแสดง
เสร็จแล้วครับ
โอเคจบ ไป
สวัสดีครับ ขอบคุณมาก
ทำไมวันนี้เหมือนโก๊ะตี๋แล้วอ่ะ
อะไรวะ เฮ้ยมันก็ช่างผมแล้ว
พี่ว่าวังต้องเปลี่ยนทรงผมรู้เปล่า
เฮ้ยจริงเด้
ตั้งแต่ออกตื่นเป็นยังไงบ้าง feedback กลับมา
จากรายการวู้ดดี้ใช่ป่ะ ชอบพี่ในการดูไพ่มากแปลกดีดูสนุกสนานไม่เหมือนหมอดูเลยดูเป็นแบบ talk ไพ่
ดาราตอนนี้เยอะมากนี่ฮะมาดู
เยอะ
มีชื่อจะพูดได้ไหม
ได้ส่วนใหญ่จะได้หมดเพราะว่าถ้าคนไหนที่ไม่สะดวกเนี่ยวังก็จะไม่เคยลงรูปว่าถ่ายรูปคู่เขาด้วยอยู่แล้วเราก็รักษาสิทธิ์
เช่น ตอนนี้มีวู้ดดี้แล้วมีแก๊งทีมตื่นมาคุยละแล้วมีใครอีก
เจสันยังเจสันนี่ดูตั้งแต่สมัยก่อนบวช มีหมอกล้องสรวิทย์
หมอกล้องเหรอ
มีพี่ต่ายเพ็ญพัก
อ๋อเหรอ
พี่ต่ายเพ็ญพักมีก้อยรัชวิน
นักร้องมีไหม
น้ำชาไง
เอางี้เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนเพราะว่าวังเนี่ยถือว่าอยู่ในวงการมาสักพักนะวังพี่ถามตรงๆวังดูดาราเยอะเนี่ยสอดส่อง IG สอดส่อง Facebook คือแอบไปดูชีวิตเขาไหมแล้วก็มามั่วๆถ่ายบ้างอันนี้ถามแบบ
เอาจริงๆเลยใช่ปะไม่เคยอ่ะเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะว่า
ไอดูดวงมาตั้งแต่9 ขวบดูดวงคิดเงินครั้งแรกตอนอายุ14มาถึงวันนี้อายุ41แล้ว แม่งเสียเกียรติว่ะ
อืม
ไปนั่งดูเรื่องคนอื่นแล้วเอาเรื่องเขามาทาย
อืม
คือคนอื่นไม่รู้ แต่เรารู้อะ
อืม
รับไม่ได้บอกเลยเป็นคนดัดจริต
อืม
แล้วเป็นหมอดูที่ไม่ค่อยปกติคือเป็นหมอดูที่แบบ
อืม
อินดี้
อ่า
ติดกวนทรีน
อืม
มาก
อืม
คือคุณดังหรือเปล่าไม่รู้ยิ่งถ้าบอกว่ามีคนอยากดูค่ะชื่อนามสกุลมาหรูๆไฮโซในสังคมก็รอคิวเท่ากับคนปกติทั่วไปเช่นกัน
อืม
นี่คือหวังเพราะฉะนั้นการที่ไปนั่งหาข้อมูลคือ เราจะรู้เหรอว่าวันพรุ่งนี้จะดูดวงใครแต่สมมติอยู่ๆอาจจะเป็นคนธรรมดาแต่ปรากฏลากวู้ดดี้มาอย่างเงี้ย
อ่ะ
อ๋อแล้วไงอ่ะแล้ว
อืม
ต้องกราบเท้าเปล่าใจอยู่แล้ว
เอางี้ เข้าเรื่องเลยเพราะตอนนี้คุณเป็นหมอดูที่ฮอตที่สุดจะบอกว่าเป็น
โอเค
รุ่นน้อง
อืม
เป็น costume ที่ดูแลเสื้อผ้าให้วู้ดดี้มาโดยตลอด
อืม
และผมรู้เรื่องชีวิตของเขาเมื่อไม่นานมานี้และก่อนหน้านี้ก็นั่งคุยกันแล้วล่ะแม่เขาหาย
อืม อืม
ตั้งแต่เขาอยู่อนุบาล
อืม
และความหวังก็คือเขาอยากเจอแม่อีกครั้งอย่างน้อยจะรู้อยากหนึ่งคือแม่อยู่ไหนสองจะได้เจอไหม
อืม
เราเชิญเมย์เข้ามาดีปะ สมมติวันนี้เราหาตัวแม่เจอพร้อมจะเจอเขาไหม
หนูพร้อมนะ หนูจะทำให้เขารู้ว่าเนี่ยแม่ไม่อยู่อ่ะหนูกับพ่อตอนเนี้ยมีความสุขดี
อืม อืม
ให้เขารู้ว่าถึงไม่มีแม่หนูอยู่ได้